พ uh, ี่น,น้อง really มือนี้จพามาใส่เครื่องคุดมันมันจะเป็นจะได้ใส่ได้บ่เพราะยายอันนี้ผลิตเองเค็ดเอง รอบป่านหลายๆสิบตัวต่างกันรอบไปที่ดินทีุ่กเจาะแบบไบที่

vitamin hả ngục bồ thường hết nào em mà tên em chỉ dạy đại mà có cút mặt nên cho con cái đi นเส้นศึี่เใส่ขึ้นลายแต่ว่างามบ่ค่อยมีสิดิคุดเต็มมันกองุบ่มีแต่นี่ก็เบิดเบิดจักพันบ่แม่น เจ็ดแปดพัน yeah. ส no um> uh sì ี่้อสเมตรเดิมหนึ่งพันห้าร้อยบาทประมาณหนึงไดได้ใบไแบเล็เล็กเล็กกัเล็กใช้กระเจี๊กกางมาได้ไร ยกตรกันั่ใส่ทำไดลองดูอลดึนาเวียกจิมันจะใส่ใด้บ่ใส่ใส่แต่่ามันสอามาดีบ่แค่นั้นแหะ ใส่หางสามผ่านสามหางสามผ่านสามมันเดียวยิบเดือนตัวนี้กันอยากนาสิเขาหางสามเดือนนี่บ่มีเหวี่ยงเพราะกลัมันนั่นแหละเบียง์ไม่เคยซื้าชวงเดือนเดือนที่สองเดือนที่สามนี่แหะ เอียกสิเลิมเขาเออเดือนทุกอะไรก็บติดงานบานนี้ลงหน้าไอ้ก็งานไอ้บานเวลาทำงานแค่สองเดือนค่ัเวลานอนกินไลยกว่าเห็ดเวียกบ้านที่ไหนสิไว้กระถั่วไว้ก็ต้องไว้ ไม่ไว้ก็ต้องไว้เวลาพักผ่อนรายกว่เวลาหาเวลาใส่ลายกว่เวลาหาเอ้าไว้ก็ต้องไว้มันมีเบียก์เขาตลอดกะดิพี่น้องเห็ยแต่เบียกมันบุคคลนี่ราคามันมันบ่ได้แล้วก็ผู้ค้าบุคคลยากเส็ดบุคคลอยากบุกเบีกยปลาไปอาศัยดุตัยหน้า <languages> ทัยหน้าก็ต้องอาศัยเงินมั่นมันม่มีเงินมั่นได้เงินมั่นมาบลายกับบุคยาเสพทัยหน้าตะกา แย่แล yeah, si ้วสเปลี si ah ่ยนอาชีพได้แล um ้วพี um. <h it> ่คายพิมพ์พอมาเห็ดอาชีพใหม่ียังไงเราสิไปเห็ดดูชวนหมอให้นักบันเปเห็ดนลำเจ้าเด้อเป็เห็ดผู้เดียวจะลดดูดสวมดูซื้อชวมซะตายแหละมันกระไดกันเลาเดินทางตายตอนนี้สตีลเห็ดตัวนม้ำอะไรพี่อ่ะ มันมาได้เพิ่มทางคานคานเขาเก็ดเวียกตัวนี้ยังลูกขามาสีเขาก็สีเขานําได้เขาเด้อ่นั่งเป็นกําลังใจให้เราก็ได้เียกเพิ่นั่งให้กําลังใจจะซื้อๆพอแล้วักเนาะพักคอน สมองพักเรียกพักกายเบาคักเนกํางใจเอ้าวคลิปเฮาก็สิจบเพียงตอนนี้นะพี่น้องนะจะน่อยสิถืออันนั้นไแจ้พ่อให